สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง
Mukkieqzx ครับ
อีทีไม่พูดด้วย วันนี้นะคะเรามางาน
งานแต่และแต่และแต่แต่
ไหลเรือไฟเขาที่จัดที่นี่เหรอ ไม่ใช่ละ อันนี้คืองานอะไรอ่ะ คนเยอะมาก เอาสีไหน
เอาสีแดง
ไอ้มาสามคน
เล่นบาสบอลไหม
โอ้โห ขอร้องเนาะ ไหนอะไหน
อารู
อืม เพราะว่าเขาไม่น่าจะไม่ได้จัดมานานแล้วนะ เพราะว่าโควิดหรือเปล่า
เพราะว่านั่นไงคนเพราะว่าโค
โอ๊ยไป
เราจะเน้นความเรียวนะครับ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูงานข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงกัน
กูไม่เน้นเฮียแล้วตอนนี้กูหิว
เน้นกิน
เน้นเด็กอะ
อุ้ยสวยมาก
แล้วพวกเดียวเพื่อนเรา
สวยมากอุ้ย อุ้ยเขาซื้อตรงไหนกัน
มุกเราเดินเราอยู่ตรงนี้ดีไหม มุกเราอยู่ตรงนี้แหละ
กูว่าเข้าไปข้างในไม่ได้หรอก
เพราะคนข้างในมันจะจมน้ำเอา
เราอะไรจะจม
มา
ออกทางนี้ได้หรอ ไม่ได้
เนี่ย
คนเขาน่ารักมาก
น่าจะมากับแฟน
มาก เฮ้ยเลิศอ่ะ เฮ้ยอยู่ที่บ้านอ่ะไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย มึง ไปถึงไหนแล้วอ่ะ
ไปนู่นแล้ว มีหมีภูด้วย
นี่ พูไป เราจะไปดูตรงนั้นต่อนะคะ ไป ไป ต่อไปเราก็จะไปจุดแล้วก็ปล่อยริมน้ำชีริมแม่น้ำชีนะคะ Angry Bird กำลังจะไปนะคะ วันนี้นะคะเรามากับ ไปเช็ค ไปเช็ค
น้องคิโรโร
โอ้ยจุดยังไง
เอาวางไว้ข้างล่างก่อน จุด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 
เราจะมาปล่อยน้องคิโรโรขึ้นสู่อวกาศกัน
อ๋อแบบจุดให้ทั่วๆเหรอ
เดี๋ยวมันก็ไหม้หมด
มึงขยับไปมุกหมูทีไปฝั่งนู้นเออ อย่างนี้แหละเออ
ไม่เคยจุดเลย
มันก็จะเหมือนแบบ
มึงก็อย่าให้ไฟมันโดนอันนี้ก็พอมานี่ ถือ
อ่ะมึงจุดดีกว่าเออเดี๋ยวกูอ่ะ
นี่นะครับถ้าพังก็คือเราไปซื้อใหม่
โอเค
เทคสอง
โอเคถ้ามันไหม้ก็โยนลงน้ำนะคะ
ถ้ากูจับเลย
ขนานกับ
เริ่มเลย
นี่ฮะ
อ่าโอเค อ๋อมันจุดแบบนี้มึงกูไม่เคยจุดเลยเว้ย อย่าว่าน่ะโคมลอยอ่ะยังไม่ค่อยเห็นเลย
กูว่าอยู่ทำไมมึงตกใจเหมือนคนไม่เคยเห็น
ใช่
กูก็ไม่เคยจุด
ไอ้พวกนี้
เลิศเนาะ
มันนอกจริงๆเลยนะพวกเธอเนี่ย
เนี่ย
ขอโทษได้ไหมล่ะ
เราจะอ้ายคนสุรินทร์อ่ะ
อายคนบุรีรัมย์ไม่มีแฟน
บุรีรัมย์ไม่บ้านนอกนะ
คนที่นี่ก็ ที่มาลอยนี่ก็มาจากต่างจังหวัดเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับต่างจังหวัด
ใช่อุ้ยไปแล้ว
ไม่กูจะหันหน้า
ตอนนี้ก็รอให้ไหม้แบบ
กูจะหันหน้าพ่อหนุ่มเคโรโร
น้องคงไม่เกี่ยวกับสายไฟใช่ไหมเนี่ย
ไม่หรอกไม่มึงเห็นสายไฟเหรอ
นู่นขวามือนี่ไปเร็ว ไปเร็ว จุดโคมลอยครั้งแรกไม่ใช่หรอก เห็นแบบใกล้ๆไง
โอ้ยไม่ใช่แบบคลองแบบ
อุ้ยเลิศเวอร์อ่ะ
ดูน้องเคโรโรน้องเคโรโรจะกลับสู่อวกาศแล้ว
เอออ่ะ ขอร้อง
ทีมงานคุณภาพทับแก้วโอเค
ทีมปล่อยก็ได้ให้มุกจับคนเดียว
ไปเลยไปเลยไปเลย อะไร แล้วมึงจะบอกอยากจับคนเดียวทำไม
อ่ะปล่อยเลยได้ไหม
เออ ปล่อยสิเดี๋ยวกูจะปล่อยให้สุดท้าย
อุ้ย
เอาน้องไปไหน ให้น้องกินลูก
ไปแล้ว
โอ้น่ารักมาก
เคโรโรจะกลับ
เรามาถามกันนะครับ มุกอวยพรว่าอะไรอ่ะ
ไม่บอก เอา น้องอันนั้นเหรอของเราไปแล้วเหรออุ้ยไปไกลมาก อุ้ยอยากได้รูปอ่ะอยากได้รูปถ่ายได้ไหม อยากได้รูปอ่ะ
ทีม
จ้า
อุ้ย เพื่อน อ่ะตบก่อน
อันนี้เขากำลังจะปล่อย
mission ต่อไปนะครับ
ต่อไปเราจะ
mission ต่อไป
ต่อไปพวกเราจะมาจุดอันนี้เล่น
กู้ภัยจมน้ำไปได้แล้ว
น้ำเชี่ยวมาก รู้สึกวันนี้ วันนี้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมก
ไลค์
ด
กระดิ่ง
subscribe ด้วยนะคะ subscribe กดไลค์ทำไม <laughs> เออบ๊ายบาย
โย่เจอกันครับโบยโบย